อย่าเป็นผู้ใหญ่ที่ขอโทษไม่เป็น นี่คือสิ่งที่ฉันตั้งปณิธานไว้เลยว่าถ้าสมมติว่าฉันแก่ไปหรือฉันเผลอทำอะไรผิดพลาด ฉันจะเป็นคนที่กล้าขอโทษเด็กเว้ย เพราะว่าฉันเคย experience มาก่อน คือฉันไม่เข้าใจคนแก่มันเป็นอะไรกับคำว่าขอโทษมากนักหรอคิดว่าแค่พูดคำว่าขอโทษแบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ยมันจะตายเหรอวะ แล้วมันก็มีบางเหตุการณ์ที่ฉันจะต้องแบบทำแบบนั้นจริง ๆ เพราะว่า เออฉันเหมือนเผลอไปแบบใส่อารมณ์กับเพื่อนที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นมันควบคุมอารมณ์ไม่ได้ไง เออ แล้ว พอเวลาผ่านไปเสร็จปุ๊บพออารมณ์มันหายมันเกิดอะไรขึ้นรู้ปะมันเกิดความรู้สึกผิดเกิดขึ้นเว้ยแบบอีเหี้ยกูก็ไม่น่าไปขนาดนั้นเลยอะเข้าใจใช่ปะคือส่วนตัวเราเป็นคนที่มีข้อเสียเหมือนกันนะข้อเสียของเราคือเราเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากอันนี้เรื่องจริงนะคือฉันไม่ได้แบบโอ้โหดีไปซะทุกอย่างเข้าใจใช่ปะแต่เป็นคนที่พยายามแก้นิสัยเรื่องนี้อยู่ก็คือเรื่องของอารมณ์ร้อนแต่ทีนี้เนี่ยแกเชื่อปะ การขอโทษอะ ใครที่กล้าขอโทษก่อนนะเว้ยแปลว่าคนคนนั้นอะกล้าหาญ get ปะไม่ได้เป็นคนขี้ขลาดเลยนะ คนที่เป็นฝ่ายยอมก่อน หรือคนที่เป็นฝ่ายถอยมาก้าวหนึ่งหรือคนที่เป็นฝ่ายขอโทษอะคือคนที่แบบกล้าหาญอะแต่กลับกันคนที่ขี้ขลาดหรือคนที่อ่อนแอจริงๆอะคือคนที่ไม่ยอมขอโทษเว้ยฉันก็เลยขอโทษไปเว้ยพอขอโทษไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันเกิดความสบายใจขึ้นเอาจริงๆนะสำหรับฉันอะคือถ้าสมมติว่าเราทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราก็พูดออกมาว่าขอแต่คือเราไม่ใช่ขอโทษพร่ำเพรื่อนะแต่ว่าเราการที่เราพูดออกมาถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้ใหญ่อะคือคนมันจะดูน่าเชื่อถืออะมากกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ยอมรับผิดหรือกูผิดไม่ได้อะหรือผู้ใหญ่ที่ยอมรับผิดอะดูกล้าหาญดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคนที่ต้องถูกเสมอหรือไม่กล้ารับผิดด้วยซ้ำอะเราว่าอันนี้คือเป็นหนึ่งสัญญาณของ leader ที่ดีด้วยซ้ำคือกล้าผิดแล้วก็กล้าขอโทษอะเพราะฉะนั้นพัฒนาตัวเองไปด้วยกันนะทุกคน <laughs> เป็นคนใจร้อน